สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ต้อนรับเข้าสู่channel เทพยุทธ์แห่งจิตวิญญาณ สารจากสวรรค์ถึงคุณในยุคลำเค็ญ คนลายมือกากบาท คนลายมือศักดิ์สิทธิ์ ในยุคลำเค็ญที่เพิ่งเริ่มต้นขึ้น ดวงคุณจะเปลี่ยนและปังมาก แต่จะหัวเสียหงุดหงิดง่าย ประคับประคองอารมณ์ และสติได้ยาก เพราะว่ามารมีฤทธิ์มาก ยิ่งบังคับให้คุณหาทางออกอย่างทุลักทุเล แต่ทางออกของคุณอยู่ในใจคุณ คุณรู้อยู่แล้ว วิธีเอาชนะมารที่มีฤทธิ์มาก ก็คือการที่ไม่ตามกระแส ความปรารถนาแบบลุ่มหลงกิเลส แค่สิ่งที่ตนพึงได้พึงมี ตามสมควร ไม่สร้างทุกข์ ไม่เบียดเบียนใครเป็นอันดี ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก ผู้คนตายไปแบบง่ายดาย ยังไม่ถึงวัยก็ตาย ตายแบบผิดวิสัยธรรมชาติ และมีคนตายโหงเพิ่มมากขึ้น วัยกลางคนก็มีไม่น้อยที่สมควรอยู่ แต่ว่ากลับไปสู่ภพภูมิอื่นได้ง่าย คนที่เป็นไม้ใกล้ฝั่งก็เรียงแถวกันเพื่อไปสู่ภพอื่น โลกกำลังปะทุเหมือนกับไฟโลกัน ให้ทุกชีวิตอยู่อย่างลำเค็ญลำบาก คนลายมือกากบาท คุณถูกสร้างมาเพื่อโลกใบนี้มิใช่ตัวเองเป็นสำคัญ ถึงเวลาที่แสดงความสามารถ คุณเป็นผู้ช่วยผู้อื่นได้ ถึงเวลาใช้พรสวรรค์เพื่อมาช่วยสร้าง และช่วยเหลือผู้อื่น และตนเองในแบบของคุณ คุณคือแรงกระตุ้นที่ทำให้ผู้อื่นอยากใช้ชีวิตต่อ ทั้งทางตรงและทางอ้อม ทุกครั้งที่คุณรอดตาย ขอให้คุณขอบคุณเสมอ เพราะคุณสมควรที่จะได้อยู่ โลกแห่งจิตวิญญาณและโลกแห่งความเป็นจริง ไม่ใช่ทางคู่ขนาน แต่เป็นหนึ่งเดียว สามารถรับรู้พบเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ความไม่เป็นมงคลอันใดที่เกิดขึ้นในชีวิตมนุษย์ หากมีมากไปทำให้เกิดความเสื่อมทั้งหมด ผู้ใดมีความเป็นมงคล อยู่ในตัวไม่เสื่อมมาก จะถูกเทียบเคียงโดยเรา จะถูกชักจูงโดยเรา จะถูกสั่งสอนโดยเราบ้างในบางเวลา เขาจะช่วยเหลือคุณอย่างปาฏิหาริย์ นั่นก็คือจิตวิญญาณต่างๆที่เป็นมงคล ที่พร้อมจะกระตุ้นคุณและช่วยเหลือคุณทางอ้อม และเหตุผลของการมาเกิด ไม่ใช่แค่การใช้เวรกรรม หรือบุญ แต่คุณเป็นจิตวิญญาณเก่าแก่ ที่แบกเจตจำนงอันแน่วแน่ ซึ่งเป็นเจตจำนงบางอย่างที่ไม่อาจจะเอ่ยได้ พวกเขาลงมาเกิด ซึ่งก็อาจจะเคยเป็นคุณมาก่อน คุณจึงเข้าใจได้ง่ายกว่ามนุษย์ทั่วไป ในสมัยพุทธองค์ หากไม่มีพระแม่ธรณีบีบมวยผม เป็นพยานแห่งบุญ พระพุทธองค์จึงสามารถชนะมารได้โดยง่าย ก็เหมือนกับตัวคุณ ที่บางครั้งก็ต้องอาศัยความช่วยเหลือ หรือเรื่องปาฏิหาริย์ที่เกิดจากจิตวิญญาณ ที่อันที่จริงแล้ว เขาอยู่รอบตัวและพร้อมจะช่วยคุณเสมอ จงปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต การกินการใช้ชีวิต ที่ไม่ทำร้ายตนเองทางอ้อม รักษาระบบน้ำในร่างกาย ระบบลมในร่างกาย ของที่กินที่เสพเข้าไป จะแข็งหรือจะอ่อน จะเป็นประเภทไหน ล้วนถูกขับออกมาเป็นระบบน้ำและของเหลวในร่างกาย คุณไม่รู้ว่าร่างกายของคุณต้องทำงานหนักขนาดไหน เพื่อกำจัดสิ่งพวกนั้น ลมเป็นตัวขับเคลื่อนพลังธาตุ หากทุกอวัยวะภายใน มีการหมุนเวียนที่ดี สมดุลธาตุปกติ ต่อให้คุณเจออะไร คุณก็จะรอดต่อจากนี้ การนั่งสมาธิเพื่อบริหารจิต กำหนดลมหายใจ จึงทำให้หลายท่านหายป่วย และสุขภาพแข็งแรงมากยิ่งขึ้น แต่จะต้องควบคุมความคิด ที่ทำให้คุณเสื่อมทั้งกายและใจด้วยตัวคุณเอง ความคิดเป็นต้นตอของหายนะต่างๆ อย่างแท้จริง เพราะสิ่งที่ทำให้ได้อยู่ต่อจริงๆ ไม่ว่าจะเกิดสิ่งใดก็ตามต่อจากนี้ โรคร้าย อุทกภัย ภัยพิบัติ สงคราม ที่จะเกิดขึ้น ก็ให้ถือว่าคุณได้ช่วยตัวเองมากพอแล้ว และสมควรได้อยู่ต่อ สิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคุณ จะเริ่มต้นอย่างที่คุณเองปฏิเสธไม่ได้ คุณจะมีชีวิตอยู่เหนือความโลภทั้งปวงได้อย่างง่ายดาย ตัวอย่างจะมีให้เห็น จะเกิดขึ้นรอบตัวของคุณ ความทุกข์แสนสาหัส จากความอยาก อันไม่มีที่สิ้นสุด ของมนุษย์ จะเกิดความเอื่อมละอา เกิดความหดหู่ รับไม่ได้ในสิ่งนั้น จนกระทั่งไม่อยากรับรู้และปลีกตัวออกห่าง ความชั่วร้ายของมนุษย์ในยุคลำเค็ญจะเพิ่มมากขึ้น จนทำให้คุณไม่อยากที่จะเข้าไปเกี่ยวข้อง นอกจากคุณจะอยากตีตัวออกห่าง และคุณก็ยังจะแก้ไขตัวเองให้ดีขึ้น เพราะคุณไม่อยากเป็นเหมือนมนุษย์พวกนั้น เกิดตัวอย่างความเสื่อมของมนุษย์ซ้ำๆในสังคม ยิ่งทำให้คุณพัฒนาจิตของตนให้สูงยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ พอถึงยุคที่ลำบาก ยุคนั้นจริงๆ บางครั้งเราก็อาจแค่อยากจะอยู่ตัวคนเดียวในที่ปลอดภัย หรือถ้าเกิดยุคเสื่อมขึ้นจริงๆ การอยู่ในที่เงียบๆ เหลือเพียงแค่ที่หลบภัย และการเอาชีวิตรอด ที่เงินทองและความโลภไม่มีค่าอีกต่อไป แต่ในเวลานั้นคุณได้เป็นคนที่บรรลุสัจธรรมแล้ว บรรลุในความสุขที่แท้จริงที่ตนพึงจะได้รับ ชีวิตที่มีค่า เกิดมาไม่เสียชาติเกิด ขอจงมีความสุขความเจริญ ใครที่ฟังมาถึงเวลานี้ขอให้คุณได้รับสิ่งดีๆ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำช่องด้วยนะคะ